ฮัลโหล สวัสดี สวัสดีพี่น้อง FC ทุกทุกท่านค่ะ ต่อค่ะ ต่อ น้องโกหก มันโป๊เปื่อยเกินไปหรือเปล่าคะ ก็มันจะได้แบบสบายไง
ผึ้งมันสิบ่ไล่จะบ่
มีผึ้งบ่
มีได้
ลิงโทนสิบ่อุ้มข่อยไปเสิงบ่
อันคันลิงตัวผู้นะมันอยากถือเสื้อผู้หญิงเลยเฮ้ย
ตอนนี้เฮากำลังสิเข้าไปยาม
ตุ้มปลากระเดิด
ตุ้มปลากระเดิดเนาะพี่น้องเอ้ยเทียน
เห็นบ่ติแต่บ่เฮาลงมาปลามันก็เข้า
พี่น้องค่ะ
บ่แม่น
น้องที่สูบไปมื้อนั้นค่ะ น้ำออกบ่อเต็มอีกแล้ว น้ำออกบ่อเต็มอีกแล้วค่ะ แน่ เออ คือมันเต็มแล้วมันก็หยุดแม่นบ่
เออ หยุด
แล้วบ่ต้องอัด
บ่ ปลาให้ปลาเข้า
ปลาให้ปลาเข้ามา ไป พี่น้องเอ้ย หลังจากที่มาขัวหอยแล้วกะพากันเข้าไปยามปลากระเดิดให้เป้าเอื้อกับลีโอแกงหน่อไม้ถ่าเนาะพี่น้องเอ้ย
เข้าไปเอา
ตามบ่าวน้ำไป ตามบ่าวน้ำกับตุยตุยไปนะคะ ทำเวลาเพราะว่าบ่าย 2 ในเฮาก็สิไลฟ์สดกันแล้วเนาะ
พรุ่งนี้เราจะได้กลับบ้านแล้วค่อยบ่ตก
อุ้ยเนาะ ว้าวแล้วก็เป็นตาอยากอยู่ต่อ คันบ่ยากนะผู้จักเมือ เอาเกิบคือปลาไว้นี้
มาเราถือมาแล้วเท่าไหร่
เหรอ มัด นำตามนายพราน นายพรานหม่องไปนะครับ ว้าย น้ำคือมาเย็นแท้
โอ้ย เย็นฮอนหือ
พี่น้องทางเขานี่ก็สิเป็นโพงหญ้านะคะ โพงหญ้าแบบนึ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 บ
คือใบกระท่อมเนาะ
โอ้ย อย่าว้าวหลาย อุ้ย น้อย มันยังไม่มีอันนั้นปะ อุ้ย พี่น้อง เบิ่งทางเขา
เย็นหือเด้
ซ้ำๆ มาเลยเด้อ ยังตัวขุม
มันไม่ได้ปีงอะ
ขุมเด้อในนี่นะเฮ้ย
ขุมบ่
ซ้ำ
มันคือเย็นแท้บ่
เป็ดปองห้องแม่นบ่ โอ้ย เสียงงงคู่ตัวเอง
อีน้อย มึงท่ากูนะเด้อ
น้ำข้าวตัวไหนก่อนบ่
เออ เฮาเบิ่งตัวไหนก่อน
ตัวไหนนะมองอีพ่อยามนะบ่
บ่
บ้า พี่น้องเข้ามาข้างในมันสิเป็นล่มๆ นะ
เดี๋ยวนี้
มันสิเป็นล่มๆ ได้พี่น้องข้างในนี่นะ ฮือซีนขึ้นออกจนเห็นหีพุ่น อุ้ย ตุ้ย
ตัวนี้มันคือลิปก้น
ตุ้ย
มันหนัก
อย่าพาวน้ำ ให้ค่อยไปก็เอียงรวยลายค่ะ
จะเห็นแล้วป่านะ มันคืออยู่
ตุ้ย กูไปได้บ่นี่นะ ฮะ โอ้โด
เธอ เออ
ฮีกู
น้ำมันคืออยู่
กำลัง
เจ้าเห็นอยู่
พี่น้องจ๋า อันนี้มันจะเป็นบึง เป็นพาม เป็นป่า อันนี้เขาเอิ้นป่าหยังบ่าวน้ำ ป่าไม้หยัง ใบมูกบ่
จังไหม
อย่าคือไม้มูกบ้านข่อย
ไม้ขนุนป่าอันนี้
ไปตุ้ย
ไม้ขนุนไม้เบญ
ไปตาม
เกิบเขาอยู่เส้น
แน่
เกิบ
เกิบเขาเหี้ยแล้ว
ฮะ
แน่นะ ขามาบ่ทันได้เกิบพี่เลย
ปลาแตกอีกแล้ว
อยู่นี่
ได้บ่
ได้
แล้วตัวนี้นะบ่ มันบ่ได้บ่
มาจะเอา
อ๋อ
เจ็บนมเด้
นี่พี่น้อง อันสิให้เบิ่ง มันจะเป็นตุ่มจังซี่นะคะ
เจ็บนม
ตุ่มจังซี่เหรอ
ไปเร็ว
แน่ มึงได้แผลบ่ มันเลิกบ่มึงนี่นะ
เออ
แน่ กูจะไปยังไง
ว่าเจ้ายางมาทางแคบๆมันน่ะนะ
ค่อยตกน้ำจกค่อยเจ็บนม
<laughs> อู้ย อ่างเด้
ทางบ้านเฮานี่เอิ้นไม้หมูน้อยเนาะ
ม่วนมันห่าจ้ะพี่น้องเอ๋ย ไปไหนไม่ ถ้าบ่มีเสียงหัวเราะนี่คือสิบ่แม่นตุยๆนะคะ
มาเด้อพี่น้อง ม่วนม่วน
ม่วนค่ะ
นี่เฮ้ย ไม้กูดนะ
ไม้กูด อ๋อ ผักกูด ผักกูด
โอ้ มันแก่แล้ว
อ่ะ ตามบ่าวน้ำไป กูจ้อนผ้าสลงกูขึ้นซะก่อนนี่
เขามาลักลี่เขาก็มีเห็นเนาะ
เนาะ บัดนี้ไปตามบัดนี้ส่วนผู้ชายมาเล่นมาลักลี่เนาะ โอ้ย ก็สิหากันเบิดมื้อ
ส่วนโผเวทมาเนาะ
เล่นมักลักลี่กันอยู่ในนี้นี่ อู้
น้ำตอนยามเดือน 4 เดือน 5 มันแห้งบ่
แน่ น้ำละลิงนะมันอยู่กันอะไรนี่นะ
โอ้ มันก็ง่อยก็ใหม่อยู่
หมากอีหยังที่มันกินน่ะ
มักแสงมาก
มาหาบ้านเฮา
มีลิงได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ามีลิงได้
ให้มันมาเหรอ ให้มันมาข่มขืนกันนี่
โอ้ยเนาะ มีแต่ป่าอันนี้ก็สามารถลงได้ ลงได้ได้พี่น้องเอ้ย
ลงได้ เจ้าคนก็เคยลงคือกัน
แม่นบ่ อ้าย บ่กล้าเข้ามาผู้หนึ่งผู้เดียวเด้อ และกลางคืนเด้ กลางคืนน่ะมีคนเข้ามาอยู่บ่
บ่ กลางคืน
กลางคืนเขาบ่ให้เข้าบ่ อันนี้มันสิเป็นที่สงวนบ่ เป็นของรัฐบ่
ของบ้าน ของหลวง ของเนี่ย
ของหลวงในบ้านซื่อๆ เขา
ของในบ้าน
อ๋อ
บ่ อันนี้น่ะ มันลามตั้งแต่บ้านเวิร์นพุ้นลง
ของรวมบ่ เออ ของรวม บ่แม่นว่าของอันนี้เนาะ
มาหายิ่งหนูก็ได้
เออ เป็นแหล่งทำมาหากินว่าซั่นซะเนาะ
ยิ่งหนูก็ได้บ่
มันสิเป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านแต่ละบ้าน มัน
ยิ่งหนูก็ได้
ลามมาตั้งแต่บ้านเวิร์น บ้านผัวตุยๆ พุ้นแหละพี่น้องเอ้ยนี่นะ
แต่ว่าจักสิเอาโพบ้านเวิร์นหรือสิเอาเวท จังเปลี่ยนใจบ่ได้
อุ้ย เอาผัวเวทก็ได้เป็นเจ๊ร้านค้า
เนาะ
เออ เป็นเจ๊นางนับเงิน
เอาโพบ้านเวิร์นก็ยังบ่ได้เห็นหน้าเห็นตา ยันโพ
เอาผัวบ้านเวิร์นมึงก็ได้ไปทำงานกรุงเทพฯ
ก็คือยันโพปะแวงได้กะป่านนี้ยังบ่ทันได้เห็นมันมีปิดเป็นผ้าจมูกเขา
มันบ่ได้ เห็นแต่หน่วยตากับใบหู
ยันถือโพปะแวงกับป่านนี้ มันเอาผู้บ่าวเวทนะเห็นแล้วล้อกันล้อ
เนาะ เอาสิ เอ้ย มันอยู่ในเซอร์ ป้าพี่น้องย่างเข้ามาหลายสิบเมตรเลยได้นี่นะ
อันนี้บ่อีพ่อว่าตุ๋ย
ระวังพาฮีลม เอ้ย
มาน้ำ อันนี้บ่อีพ่อว่าตุ๋ยมานะ
ป้าด น้ำเจ้าคือบ่ใส่เกิบ มันแบบน้ำมันแบบ แต่ว่าใครจะบ่แม่นไหมน้ำเนาะ อุ้ย สามารถลงได้เด้อพี่น้องเอ้ย ห้ามเข้ามาคนเดียวนะคะ
เป็นตาย่านน้ำขั้นกันหีเนาะ
ไม่ ถ้าคุณเข้ามาคนเดียวแบบว่า คุณจะเจอลิงโทนอุ้มไปเซิงนะคะ
เซิงก็ถ้ามันเอาขึ้น
อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ นกกดเหรอ
ถ้ามันเอาขึ้นเซิงอยู่ต้นไม้ยังดีนะ เพราะว่ามันไม่เปียก
มันจะยิกหัวเธอแล้วก็เซิงใต้น้ำไง
ถ้ามันเซิงใต้น้ำนี่ฉันกลัวน้ำคันกัดหูฉัน
อุกอ่างทางใจนะคะ เราจะพูดแบบหยอกล้อกันแบบประมกจกกระแปลกไปในนิดหน่อยนะคะ พี่น้องคะ เพื่อความ
น้ำคือไปไว แต่เฮาคือไปไม่ไว เกือบน้ำมันแม่นเหรอ น้ำมันแม่นเหรอ พอเข้ามาพี่นะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
แต่ว่าเราตุ๋ยไม้ไว้
น้ำ เจ้าคือพาค่อยเข้าไปแล้วมันนี่นั่นมันน้ำมันฟงสิหึงเขาแล้วนี่ อ่างเด้
ไปก่อนเถอะเหรอ
เขาบอกว่าอันก็ให้ปลดเกิบมันจังสบาย
มันก็น้ำบ่ บ่มีน้ำบ่
ไม่ใช่บ่มีน้ำเนาะ
เออ เขาเจ้ากะเด้นี่ตัดไม้อันนี้ไว้ให้มัน บ่ให้มันลงบ่
ยิง ก็กลัวไฟไหม้ป่าเละล่ามาสิออกทันบ่
โอ้ย มันสิมาไหม้อีหยัง น้ำเต็มฝั่งอยู่
เอาไม้ใบมันออก
เห็น
ป๊าด คือไก่แท้หม่องอีพอใส่น่ะ
แต่เราใส่ลืมถามว่าเราใส่ม่วงไหน
โอ้ย
โทรหาสาวอีพอ
ถ้ามันบ่ได้ บ่ได้ก็มื้อนี้ก็เป็นน้ำข่อยเข้ามานี่แหละ <laughs> พี่น้อง
มันเห็นตุ้มนะมันได้
พี่น้อง
มันเห็นตุ้ม
เราเดินทางเข้ามา 7 นาทีแล้วค่ะ
ยังไม่
7 นาที 41 วินาทีค่ะ แล้วก็ยังไม่ถึงหม่องที่เราจะยามเอาปลาเลย
เฮ้ย เราว่าอันนี้นะมันลึกส่ำถ้ำหมูป่านะ
โอ้ย อย่าเว้านะ สัญญาณนะ อ่ะ ตามไปค่ะ ตามเบาน้ำไป
มันนั่นว่าใกล้แล้วเฮ้ย
แต่เฮาเข้ามาเนี่ยก็บ่ได้มียุงขอกินเลือดเฮาจักหยดเลยนะ
มีแต่ถ้าปีนก็เข้ามาข้างในแล้วมันก็บ่มีนะ
แม่นบ่ เออ บ่แม่นเนาะ ใบไม้ตายหามึง ตุ้ยท่ากูแน่ โอ้ย
เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ
พี่น้อง
ในซ้ายสิมี
เข้ามานำกันเด้อทุกคน
พี่น้อง บ่แม่นบุญเด้อจ้า อยู่แถวป่านี่ก็ยังม่วนนี่ มายามป่ากับผู้ดาวนาดาวลังผู้
อ้าว หานี่พ่อแต่ใด ยินเสียงหมอลำกระเบนบันไต บนเหนือหูพึ่งแผ่แบ มาแม่สู่ ร่วมแก๊งกระเทย นางว่าสิแปลงโฉม โดดดงดงแล้วก็ดิ้นดาวดาว ดาวดาว ใจผู้บ่าว ไทบ้าน ไทบ้าน ให้เพิ่นแนม แนมมาแล้วก็เพิ่นแหลกไป หมู่อะไรสักกระหาน บ่ได้ฮอดจักเทื่อเลยสู บ่ได้ฮอดจักเทื่อค่ะ
แต่นี่คือมันอยาก หักนี่แล้ว
มึงโหนเมื่อกี้เลยดังขวับเลย
น้ำ ปกติบ้านข่อยเฮ็ดแบบนี้มันมีต้นผักกะเม็กน้อยเนาะ
เออ ฮั่นเด้ บ่แม่นบ่ป่าผักขะเม็กนะ มีแม่นเนาะ
โอ้ย แซม ถ้าสิมาป่านพี่คือบ่เลาะโค้งเอา
<laughs>
เขาคือบ่ลัด
เขาคือบ่ลัดซื่อบ่
เขาไปตามทางแล้วตัด
ปาด มีฮอดหม่องจุดไฟอีกเสยนี่นะ
เออ
มันคือไหม คือไหมเสย ตายแล้วพี่น้องค่ะ 9 นาทีแล้วเดินเข้ามา
เมื่อคืนนี้อีพ่อเฮาก็เริ่มเว้าแล้วได้
โอ้ย แล้วเว้าเก่งได้
เราได้กินเสือคอขาดคือน้องหมายได้
<laughs>
แล้วก็เริ่มว่าเมื่อมายามอีเธอนาสงกรานต์แล้ว
เนาะ เราก็โมนได้เมื่อคืนมื้อแรกนี่ชวนเราอีกได้มันยังอยู่
ปกติเรามีเว้าเด้อ เมื่อคืนแล้วว่าเมื่อก็มายามเย็นแล้วสิเจ้าเมื่อนี่แล้ววะ
เย็นใส่ห้อยเลยนะ
ว่าสงกรานต์มายามเมื่อแล้ววะ โอ้ เป็นตาเยอะมากอยู่ได้
<laughs> กูฮู้ว่ามึงอย่ามา อย่ามาหาผู้เลอ
หาโพเวศ
โพเวศ อ๋อ มันคือเลิกสิน้อย
ที่จนเปียก
ฮะ มันอยู่ในโซ่ 10 นาทีแล้วได้ย่างเข้ามา
เจ้าเพิ่มมีพาค่อยมาทางมันเขาผูกโง่ ค่อยว่าคันลัดทางผูกโง่นี่มันเคอนะ
โอ้ย ตุย มันไม่เลิกบ่ อ๋อ เจ็บเลย
แม่นบ่ ตะพูน้ำมาแม่นเข้าทางพี่บ่ มาเฮ้ย
อันนี้คลิปเดินทางนะคะพี่น้องคะ คลิปเดินทางในไทม์ในบึง อุ้ย ออกมานี้ผัดแจงจังปัง และพอจะเปิดผ้าม่านกัง ผ้าม่านกัง
ฮอดแล้วเฮ้ย
ฮอดแล้วบ่ โอ้ย หญ้าคมเปล่ามันสิบาดขาข่อยบาดนี่ โอ้ย ตุ้ย หญ้าคมเปล่าบาดขา
ต่ำเฮ้ย
อีนี้ อย่าฟ้าว
เอาสิลงต่ำๆ
เอาสิลงต่ำๆก่อน ย่านสินเปียกก็เพราะปานนั้น โอ้ย หญ้าคมเปล่า ย่าน ย่าน พี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้องซอยแดง อุ๊ย ตายแล้ว ชุดของฉันที่เข้ามานะพี่น้องคะ มันเป็นตาน่าเสียตัวให้ลิงโทนเหลือเกิน <laughs> ตุ้ยท่ากูแน่ คันลิงโทนเห็นกูนี่มันสิบ่คุบกูบ่ตุ้ย มันเห็นความเซ็กซี่สยด ได้อยู่อะ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ข้อยย่านหญ้าบาดหิมข้อยเด้ อุ๊ย ตายแล้ว
ปาดไก่เลย ตกใส่ละกิโลหนึ่งเนาะ
โอ้ย 11 นาทีแล้ว เฮาย่างช้าๆนี่
กิโลหนึ่งค่อยว่าเนาะ
โอ้ย หญ้า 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 หญ้า
น้ำได้บ่กิโลหนึ่งทำไมนี่
โอ้ย ย่าน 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 อุ้ย กูอยากเซลฟี่เด้ มุมนี่คือเป็นเซ็กซี่แท้ค่ะ ผู้ชายเห็นแล้วเซ็กเสื่อม อ๋อ หญ้าสิบาด หญ้าสิบาดขาข้อย
อ้าว หัดนี่ หัดนี่ มาแล้ว
พอแล้วบ่ เจอแล้วบ่
เจอแล้วแล้ว
ใจเย็นๆนะพี่น้อง อ้าย
หลังหนึ่ง
อาญานะ
โอ้และนอพี่น้องเอ้ย เดือดดึง เดือดดึง
ใช้
ดึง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 
ใช้มองจะยามนะ มองจะยามนะ
ไม่เชื่อน้ำ
อ๋อ
ในอีที่ช่องหลังนะเจ้า
มันไม่เลิกบ่
ป่าคือบ่อนหลายแท้ทางในนี่เฮ้ย
เออ น้ำกับมันไม่ได้เลิกเนาะ มันตื้นๆหนึ่ง
ป่าบ่อนหลายนี่เนาะ
ในไซ
แต่ว่าลงอันนี้มันลงแต่เป็นที่โป่งเลย
คุณน่ะ
เว้าไป
มันเป็นขี้สนม มันเป็น
มันเป็นขี้สนมพี่น้อง พี่น้องรู้จักไหมขี้สนม
ขี้ดูน
ขี้ดูนอีกเลย ขี้ตม
ค่อยได้ยินแต่เขาเอิ้นว่าขี้ตม
ขี้ตมบ้านเฮานั่น ขี้สนม ขี้ดูน
เฮ้ย
ในเซอร์
นี่มองงูเอาขี้เหงื่อเข้าไปเฮ็ดนี่เอื้อนั่น มาอูดเอาเฮ้ย
ไม่ใช่
นี่เพิ่นบอกเขา
ไม่บ่นี่นะ
เออ ไม่ คันบ่บ้างกะหนู หนูเฮ้ย เห็นแต่พกก้นนางมัน
ฮัลโหล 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 ออกมาจ่าจี้จ่วยกันเบิ่งดู
มันสิบ่ต่ำเฮาบ่คันแย่นี่เฮ้ย
ฮัลโหล เอลซ่า ฉันมาเยี่ยมเธอ
กัดใหม่ๆหนึ่งเฮ้ย
เธออยู่ไหม เธออยู่หรือเปล่า
เจ้าเห็นนะ เออ หลังใหญ่อันนี้เฮ้ย
เออ เออ พอแล้วพี่น้องเอ้ย หากะเจอย่างมาจน 13 นาที จังได้พอ เอามาลุ้นกันเบิ่งดู
หลังหนึ่ง
ตุ้ยตุ้ยมึงอย่าบัง
ค่อยขึ้นเอามาทางผู้
ตุ้ยตุ้ยมึงอย่าเอาก้นบัง
เออ สิแวะมาทาง
มันตกอยู่ทางนั้นค่อยว่า
อยู่ทางเลิก เออ
อาศัยเปิดผ้าม่านกะ อ๋อ ตุ้ม
บ่อนหลายดีทางนั้นนะ
ตุ้มก็จะประมาณนี้เนาะ พอแต่เปิดผ้าม่าน
โอ้ย ถือ
โอ้
น้อยมันบ่หลายคือเมื่อวาน
อ๋อ มันบ่หลายบ่ซะนี่นะ กระถืออยู่ได้พี่น้องเอ้ย ประมาณห้าหกเจ็ดโตแปด
โอ้ย โต 10 ปลาย
มื้อนั้นเฮาเอาก็มีแต่ปลาตัวใหญ่เนาะ
อันนี้มันตัวน้อยเนาะ
อ่ะ เอาขึ้น เอาขึ้นเซิงหน้าเจ้าดู อันหนึ่ง สอง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เออ เอาทางก้นมันบ่
มันไก่อย่าเอาหลายๆ เพราะค่อยถือออกฮอดค่อยกระเมยเลยวะ นะ
จักตัวเฮ้ย นับเบิ่ง
เฮาสินับได้ 11 ตัวค่ะบ่
โอ้ บ่ทันได้นับซ้ำ
เนี่ยเฮาสินับ
เมื่อวานนี้เราบัดคือได้แท้ เออ มื้อซืนเนาะ
เออ มื้อซืน
สอง สี่ หก แปด 10
เกือบถืก
สอง
สี่ หก แปด 10
แปด 10 โอ้ย ทุยเอาสั้นว่าเลขหมาไปแล้วเลขนางนำ
โอ้ย ถ้าเข้ามานะ บักไก่ อุ้ย มันเนี่ยมันบอนนะเนาะ
ค่อยสิไปสำรวจเบิ่งก่อน
สำรวจวะ ให้เขาท่าอยู่นี่บ่
ท่าอยู่นี่ก่อน
โอเค
ค่อยลงเย็บเนี่ยมันสิบ่หักบ่
โอสเค โอสเค ตุ้ย เฮามาอยู่พี่ มาอยู่นำเอลซ่าพี่
เฮ็ดกะติเย็บให้มันหักอยู่นะ
ตุ้ย เฮามาอยู่หม่องเอลซ่าพี่ เฮามาเว้านำเพิ่นพี่ มาคุยนำนางอยู่พี่ค่ะ มึงคนละข้างนี่
เออ เออ
พี่เลอ
เสียงเป็ดป่า
เป็ดป่า อุ้ย
ไป ไป ค่อยไปเอาไป
เป็ด อุ้ย
เออ น้ำคันเฮาไล่จับอันนี้ จักว่าท่านมันต่ำกงไม้เนาะ
ข้อยอยากเห็นเด้เนาะ เป็ดป่า
ไปบ่น้ำ
มันบินบ่
บินมันก็ต่ำกว่าพุ่มแต่ว่า
ป๊าด มีฮอดเป็ดป่า
บ้านเฮาก็มี
โอ้ย ข้อยสิไปไล่เอาลีเด้อ โอ้ย
น้ำค่อยไป น้ำค่อยสิไปไล่เอาเป็ดป่า
มึงไล่นะ มึงไล่อยู่ในบึงในถ้ำนี่นะ มึงเป็นบ้า
เป็ดป่ามั้ง
อ้างข้างใจ มึงอย่าคือหลาย ใส่ว่ามึงสิโหนไปคือลิง
เอาละน้อง มันไปทางไหนค่ะ
มาใส่หม่องเราซื้อ
มันก็เห็นแต่หลังเดียวนี่ มันไปแล้วเป็ดนั่น
มันบินบ่ เทื่อมันเลี้ยงลูกเด้สัน
ลูกมันก็เฮาบ่ทันมันบอก
มันมุดน้ำบ่
มันมุดน้ำ เขาว่าเขาเห็นแต่หลังเดียวแล้วเขาไปเอาข้างนอก
เนาะ เอาซ้ำที่ใด อีห่ำ เอา เอา <laughs> เอาโหน เอาโหน โหน อ้าย
สามหลังอยู่หักลืมถามเราว่ามีว่างใดนี่
ป้า
คันบอกเราบอกว่างแล้วฮู้จักอยู่
ก็ยามอันแต่ซ้ำที่เห็นนี่แหละ ไปออกไปเอาข้างนอก ข้างนอกได้จักอัน
สาม
เออ ไปเอาข้างนอกพุ่นแหละ ออกมา มือ
เกิบค่อยเพื่อดึงเกิบค่อยไว้ เพื่อดึงเกิบค่อย
มา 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 ไปเอา
ไปพอเราสิไปเซอร์อยู่พุ่นแล้ว
อย่าวางหนามบาดมึงเด้ออีน้อย
เนาะ เราสิเอาสิ้น
สละเสี้ยวลง เอาสิ้นลงตำๆ มึงเนี่ยนะ อู้ หญ้าคมเปล่านี่นะ เฮ้ย หญ้าคมเปล่านี่มันบาดเท่าใดนี่นะ อุ๊ย ตายแล้ว ยูวีเลียฉันหมดแล้ว อุกอ่างทางใจ เห็นเห็บหมาฉันหมดไหม
เห็นก็เห็นไปเลยค่ะ
เฮาสิออกไปยามข้างนอกได้พี่น้องเอ้ย ข้างในได้เห็นอันเดียว ตุ้มเดียว ได้ปลากระเดิด 10 โต ฮ้าย แดดแฮงแท้ว่ามื้อนี้
ใครแต่มันมีบงเนาะ
ได้ยินบ่ เอื้อ
ลงป่าแล้ว
เข้ามาเอาแน่
อ้าย ไม่แบบนี้ก็มีหักเอาเฮาเนาะ
ข้อยย่านลิงโทนเอาตุยๆ ไปเซิงแล้ว
โอ้ย อย่าว่านะ ให้มันเอาไปแล้วค่อยอยากถูกเจอ
อีเด้ อีตุย อีตุย ใจ จับกู กู
ให้เอาหีตัวเองเหรอ
เอามา โอ้ย เกือบแม่นพี่น้องเอ้ย เสียงฮ้องใต้หวาน
อันเขาเว้าแต่เหนือมันไม่ได้ยิน แต่ว่าถ้าเว้าแต่พุ้นมันไป
เขาบ่ได้ยินเนาะ อุ้ย
น้ำคือเลิกแค่น้ำ
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย เฮ้ย มันแปดแล้วมา เป็นตาชื่อหลายอยู่ได้เฮ้ยแถวนี้นะ
โอ้ย อย่าฟ้าว ไปบ่ฮอด จอดบ่ถึงอยู่นี่ เออ ไม้แทงตา ไม้แทงกระโบกตา
คือได้ดิเฮ้ย จนเต็ม
ผู้เว้าโพด มันบ่เลิกบ่
นี่มันติ่งงุบๆเลย
อ้าย อุ้ย หัวเราะละตื่น
โอ้ย มีจักโตน้ำ
โอ้ย
ฮะ
เอียน
เอา ใช้เอามาเบิ่ง
เฮาสิเอา มันก็ยามันมุนเลย
มีมนต์ดอก
นั่นน่ะคู่นะ
คู่ก็มีมนต์ เอาเสื้อรถ
อ้าว บ่ได้ตินี่น่ะ
มีได้จักโต
ว้าวยกไหม
โอ้ย มันมีได้จักโตน้ำ เจ้าจะเคยว่าเนี่ยเลยนะ นะ
อันนี้
เด้ ทางลุ่ม
โอ้ย
โอ้ย ได้สามโต
เออ
บัดเราอัน ย่ามันคือได้
ย่าเอาโลดสามโต
บ่ได้ใส่เหยื่อบ่ นึกว่าใส่เหยื่อล้อ
ข้างเนาะ
แม่น
เอ็นลงบ่
ตุ้ย มึงไปนั่งอยู่วังนั้นดู
นี่
กูจะแคปเจอ
เอาปลาก้อนแคปเจอ
เออ หันนะ
โอ้ย ต่อคือสั่งว่าเสื่องหีค่อยแท้
บัดมือเฮาสิได้คือบ่
ต่อพอดีหีค่อยเนาะ
บัดมือ
อ่ะ หนึ่ง สอง
ลืมเปลี่ยนผู้หญิง
หนึ่ง สอง สาม โอเค ตัวนั้นน่ะได้บ่
ได้เอ็น
ต้องเห็นเอ็น
อุ้ย ได้ปลาไหล
ใครกินเอ็นบัดนี้
ค่อยก็กิน
ว้าว กินบ่เอ็นกัน
ตะกี้กูก็กินคือกันแล้วมันแซ่บ
เลือดมันหลายก็ไม่กิน
โอ้ย มันสิเลือดอีหยังเอามาผ่าท้องมันออกแล้วก็เบิดเลือดมันนั้น แล้วก็เอาขี้เถ้าฮุกออกหรือเกลือออกแล้วก็เมิดเกลี้ยงอ้อยส้อย บ่ได้คาว
จ้างมัดปลาของนะ เขาตัดหางมันเลือดนะได้เป็นสามกระปิด
แม่นแล้วไปตัดหางมัน แกกท้องมันหลุด
เออ
มันก็เบิด แล้วก็มาโค้ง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 ปิ้ง โอ้ย
หาว่าแตนตอดเฮาเห็นได้ได
กันนังให้
เออ
แล้วเราจะจื่อทางออกไหม
ดมหีคนนี้แหละ
บ่น้ำ ออกทางใหม่บ่ได้บ่
บ่ ออกทางใหม่หักลงทางตาย
ยังอันบังหนึ่งตรงนี้ แล้วก็ออกไปเอาในนอกอีกบังหนึ่งนะพี่น้อง เอามาลุ้นเบียนเอียน เอียน เอียน เอียน
อ้าย ตัวโลกอะไรเฮ้ย เอียน
อุ้ย เอาโลด เอาโลด
ตัวโลกเนาะ
ข้อยยามันไป บ่แม่นหยังดอก
มันขึ้นไม่ได้ดอก
ขึ้นได้
เฮากะหาเอา ใช่ใช่ เอาค่อยเบิ่ง นี่ ค่อยอยากแคปเจอ
เอาเครือผูกเอาซะ
ใช้มันบ่เห็นตัวเอียนคักเด้
ผูกเป็นเพื่อผูกไม่ได้
เอ็ดนั่นเลย
ผูกขี้ศพมันน่ะเด้
เจ้าสิผูกแนวใด
แย่เข้าปากมัน
โอ้ย ตุ้ยเอามาให้กู
ใส่ก็เอาใส่พัสลงนี่ห่อ มันมีไปแล้วก็เสียพัสลง
มันไป อันนี้นะ นี่มันบืด
บืนก็เสียพัสลงงุ่มไว้
ปลาไหลพี่น้อง ปลาไหลตัวบักใหญ่เลย
เนี่ยก็สิงุ่มไว้เฮ้อดอก
เออ พัดป่าบ่ได้
เอ้า
บอนทางละบอน
มันบ่มีมือ มันสิบืนขึ้นได้แล้วเลิก
บืน
บืน มันเก่ง อุ้ย แต่ว่าตัวแซ่บได้บุญ เฮาสิกินเด้อมื้อนี้ เฮาอยาก
มานำเฮาเฮ้ย
เฮาอยาก
เพิ่นก็เข้ามาได้
สองคนเพิ่นก็หัวกันแห้งๆอยู่
เพิ่นเข้ามาได้
บ่ได้เข้า
เอาคือไก่แท้จ้ะ
เอาเจ้า
หัวเฮา
อย่าพาค่อยสิผูกเฮ้อนี่ อย่าพาค่อยสิผูก
ผูกในใส่มัน สิผูกเอียนนะ
เอียนสิพาเขาเด้อ
ผูกเข้ามันสิให้จับบ่ อีหยัง
โอ้ คนละอุกจ้ะ
กูเลยว่ามึงเป็นอีหยังอีแต่หลอนมึงเอ้ย
ตดคือเหม็นแท้บัดนี้นะ
มึงตดหัวแข็งบ่
เอาลงมา
บ่ มึงคือจังว่า
มันคุมันหมื่น
หมื่นก็ไป
มันมีไป
หาเอาอิหยังคุมไว้เฮ้ย
ข้อยจะเอาสิ้นปกให้ดอก
เออ เอาผ้าสรงคุมไว้
ดีนะ
มันสิไปแนวเลิกนะ มันหมื่น
เหม็นตด
เดี๋ยวว่าค่อยตด
ไป ไป ไปโลด ไปโลด
เออ ออกมา หาเอาโพดไม้น่ะ
เจ้ากระเบื้องเอา เจ้ากระเบื้องเอา
หาเอาโพดไม้น่ะปกไว้ แก้ผ้าสรงมึงนั่นเฮ้ย
มึง ข้อยสิผูก ข้อยสิผูกเอาเฮ้ย
โอ้ย ไผผ้าผูกเอียนอยู่
มันขึ้นมาแล้วนี่
ขึ้นมา มันก็มีไปดอก ข้อยรับรองเฮ้ยเจ้าโดด
ใส่เอามาเบิ่งดู ออกมามึงนั่น
ไปดังอยู่พุ่น
ออกมา
ให้มันยืดขึ้นมาแล้วนี่
โอ้ย อย่าไปจับได้ อย่าไปจับมันนี่นะ เขามีก็จับ
อุตส่าห์อ่างเด้
เจ้าเจียนนั่นเด้อ
ข้อยสิผูกเอา
ผูกคอมันเลยดิ
ไว้ไว้เด้อ ปีงอย่าจับกูนี่
โอ้ย มันหมื่นเด้
มันหมื่น
แต่อยู่นะ
เบิ่งในกวนน่ะ
อยู่บ่
อยู่
ใส่เอามาให้กูเบิ่งดู ผูกเอียนวะ
อุ้ยหาด
ก็พอได้ดึงแน่
ใส่
ผูกไม้อีก
เอามา เอามา
ผูกอัน เออ เฮ็ดต้องไม้หั้นนะ
อย่าคือผู้หมูดำนี่แหละ
อ้าย ผูก มา เอาไม้เน้น
ตองหนึ่งเฮ้ย
โอ้ย ตาย ตาย ตาย
มาผูกเอียนอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วเราออกไปยามทางนอกอีก เออ นางผูกไว้ แล้วมันจะอยู่บ่
เอามาผูกใส่หัวนี่จังอยู่
หือ
เออ ปล่อยลงโลด เออ
ปล่อยลงโลด
ปล่อยลงโลด คุมไว้
เจ้าก็ผูกแยกอีกบาดหนึ่ง เออ ไปอยู่บัด
มึงสิเหี้ยหวย ไปออก
ย่านข่อยออกไปก่อน
มันสิติด
ย่านไปจนผูกแล้วยังย่านอยู่บ้า ว้าย ของแซ่บอยู่ได้นี่นะ
ไป
ปาดแบบทุลักทุเลอยู่นะพี่น้องเอ้ย
โอ๊ย ตาย ตาย ตาย
ทุลักทุเลอยู่นะ ตุ้ยมองนี่แหละมองกูอันนี้นะ
ไม่ใช่ปอกออกนะนะ
อีหยังอีกเลย
มันสิหักนะเจ๊ตุ้ย
หุ้ย กูสิปล่อยให้มันเป็นเมียลิงโทนอยู่ในป่านี่ซะดอก มันเลิกบ่
มันจะเกิด
น้ำมาค่อยออกเด้อ ค่อยมีแฮง ค่อยมีแฮง ค่อยบ่อยากออกจากนี่บ่ ค่อยมีแฮงในไม้ลำนี่เด้ ไม้ลำนี่เฮ็ดซอยค่อยมีแฮงได้
เนาะ
โอ้ย ค่อยก็มีแฮงคือกัน โอ้ย อย่ามึงเอ้ย เข้าปากกูเบิด หัวซ้ำกำปั้นนี่ปุดโลดอีปราบ โอ้ย
มันบืนออกโพโวโพโว ต้นนะมันยุ่มกับมันมาอยู่ มันบืนออก
กูเมื่อยนะมึงเด้ กูยาก อันนี้ก็อึบ แบบทุลักทุเลนะพี่น้องค่ะ แถมยังมาตดใส่กันอีก ตัดกำลังกันไปอีก
มันอยากออกแล้วตดสองเทื่อแล้วตอนยืม อยากจุ่มตัวนั้นก็ตดเทื่อนึง
เมยนำเด้อ เมยนำตดคนนี่ก็เพราะแห้งเมานี่
อยากจุ่มตัวนี้ก็ตดเทื่อนึง
เฮ้ย ถึงหรือยัง
แห้งครับวันนี้น้ำ
ถึงหรือยัง
ถึงแล้วนี่
โอ้
หมู่บ้านล้างนี่ได้หลายเนาะ
ใส่มันคือไม้บอน
เนี่ยได้ใช่จะว่ามันน้อยไป
พี่น้องเขาใส่เวลาเขาไปยามอันนี่ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆเลยนะ
ตายแล้ว
ฮะ
มันคือบ่มีตัวปลา
นี่ใส่ นะ บ่มีบ่ น้ำมันแห้ง
สองตัวคือว่าแล้วมันมีได้
โอ้ ได้สองตัว
มีได้เนาะ
สามตัว
แสดงว่ามันถือแต่มื้อนั้น
แล้วเอาไว้เหิงมีจักมันทำพยายามนะเนาะ
เอาไว้หลายมื้อ
สองสามมื้อ อันนี้เฮายามมื้อ
สองสามมื้อ
เฮายามมื้อเฮามาฮอดเนาะอันนี้
บ่ได้ก็ย่านะ เฮาได้เอียนตัวหนึ่งเลย
เนาะ เอียนตัวหนึ่ง
ปิ้งแซ่บจะได้ดูตุย มึงลองกินมึงโลด
โอ้ เขาย่านเลิศมันหลาย
โอ้ย ให้มึงทำมึงเบิ่งกูเฮ็ดโลด
ปิ้งมื้อนี้บ่
ซื้อสิกินบ่
เอาไปนี่ปิ้งเนาะ
บ่กินนำเด้อ
บ่กินก็บ่กิน กูสิกิน กูก็บ่ได้กินเอียนแต่เฮิงเลย
บ่กินได้เอียน อันนี้
แซ่บคือหยังนี่ มาปิ้ง
มะนาวเขาแตะ
โอ้ มึงลงได้ไหม
ไม่ลงเนาะ
แต่กี้เขาว่า งูเห่ากับเอียนนี่เพิ่นทึก เพิ่นอยู่นำกันแหละ เพิ่นบอกเอียนนะว่าโตลงอยู่น้ำอยู่ขี้ตม เฮาสิอยู่โหโพน
เจ้าว่า
เออ ว่า
มันก็มีพื้น
แต่ว่าเพิ่นเป็นพิษกว่างูเห่าผู้อยู่โหโพนอันนี้นะ
พิษแนวใด
เวลากัดนี่เพิ่นตายเลยอันนี้นะ
เอียนนะตาย
คนนี้
แม่นบ่
แต่ว่าเอียนบ่ค่อยกัดคน
เนาะ
แต่ว่าเพิ่นเป็นพิษกว่างูเห่า
โอ้
เพิ่นนอนแล้วเด้ เพิ่นหลับแล้วเด้นะ
ฮะ
โพดโพไปได้จักโตล่างนี่นะ
มันตื่น
มันหมู่บ้านมันได้ล่ะ
เข้าไป
แต่ร้อนตายเปื่อยผ้าหีล่มฟาดเซลำไม้ โอ้ย มีแฮงยาวๆ ฮะ ไปเยี่ยวอีกเลย มึงอย่าเยี่ยวดังเลยเด้อ ฮะ โอ้ย ผู้หญิง ผู้หญิงยืนเยี่ยว โอ้
เออ เอามาโลด
โอ้ย พี่น้องฟังก็เสียงว่าแม่นเสียงท่อประปาแตก
ไปขึ้นเครื่องเยี่ยวได้เนี่ยจึงมันดัง
ขึ้นเครื่องเยี่ยว ว่าแม่นเสียงท่อประปาแตก
สอง สี่ หกโตมันหัก
ไปเอานะแม่ตุ้ย
เออ ค่อยสิไปเอา
มันหักตัวใหญ่
ค่อยสิไปเอาแล้วน้ำ เจ้าว่าย่านแต่มันไปมันตายแล้วเด้น้ำ
ตายแล้วบ่
ไปทุกแนนโพด
แม่นบ่มันตาย
พี่น้องโอ้ย
โอ้ย เมื่อยก็ไปโคหอยเฮ้ยเนาะ
โอ้ เมื่อยก็ไปขอหอยอีกค่ะ มาบืนอยู่นะบึงน้ำท่ามนี่พี่น้องเอ้ย ใส่เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆ ยามกับประมาณปานใดค่ะ ได้ประมาณ 20 กว่าตัว ฮอดบ่ 20 เฮ้ย
โอ้ย ฮอด 30 พู้นแหละ
ไม่ได้ดอก ได้เอี้ยนตัวหนึ่งเนาะ
ประมาณเนี้ย
เฮ้ย แต่ก็สนุกเหมือนเดิมค่ะ
จ้า
ได้ไม่ได้เราไม่ได้เน้นได้ค่ะ เราเน้นสนุก เน้น
จ้า
หาอย่างเดียว ไม่ได้อึดตายอยาก แต่เราเอาแค่นี้นะคะ พรุ่งนี้เราก็กลับแล้ว เดี๋ยวติดตามไลฟ์สดนะคะพี่น้องคะ กินแกงหน่อไม้ทางช่องบ่าวเอื้ออีกแล้วกัน จ้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย ย สนุกโพดโพ ตดให้กันดมกลางบึง
สองเทื่อตดเพื่อสิฮอดนะ มันไกลค่ะ